มีครั้งหนึ่งพระอานนท์ซึ่งเราก็ยอมยกว่าพระอานนท์เนี่ยเป็นพหูสูตรทรงจำธรรมวินัยมากที่สุดพระพุทธเจ้าเทศกี่การกี่การพระอานนท์จำได้หมดพระอานนท์ก็เคยคิดอย่างนี้เหมือนกันว่าปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธองค์ทรงแสดงมานี้ข้าพระองค์ก็เข้าใจแจ่มแจ้งมีความรู้สึกว่าตื้นเขิน เข้าใจไม่ยากพระพุทธเจ้าท่านก็เคยตรัสว่าอานนท์น้องเรา เข้าใจผิดไปแล้ว ปฏิจจสมุปบาทนั้นไม่ใช่อยู่ในวิสัยที่คิดว่าตื้นท่านก็ต้องยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างให้พระอานนท์ได้เข้าใจว่าธรรมดาเนี่ยธรรมดาของน้ำก็ยกตัวอย่างน้ำว่าความเป็นไปของน้ำเนี่ยมีอยู่สี่ชนิดด้วยกันคือน้ำบางแห่ง เรามองดูแล้วเข้าใจว่าลึกคือมองดูผิวน้ำเราก็จะน้ำนี่ลึกเหลือเกินตรงนี้ลึกมากแต่ความจริงนั้นน้ำตื้น เพียงสองศอกสามศอกเท่านั้นเองแต่มองดูเป็นลึกเช่นน้ำในสระหรือน้ำในคูสำหรับที่มีใบไม้หล่นลงไปแล้วก็เน่าอยู่ก้นสระเราไปมองดูที่ก้นคูแล้วเราจะเห็นว่า น้ำมีสีเขียวเข้าใจว่าลึกแต่แท้ที่จริงแล้วตื้นหรือน้ำบางแห่งที่เรามองดูแล้วเข้าใจว่าตื้นแต่ความจริงนั้นลึกมาก เช่นน้ำในบ่อหรือในลำธารบางแห่ง มองดูตื้นๆแต่ความจริงลึกหรือน้ำบางแห่งเมื่อมองดูแล้วรู้สึกว่าตื้นและน้ำในนั้นก็มีสภาพตื้นจริงๆเช่นน้ำในโอ่งในกระถางมันจะลึกไปกว่าตัวโอ่งตัวกระถางไม่ได้ก็อยู่แค่นั้นนะแค่โอ่งแค่กระถาง อย่างเงี้ยตื้นตื้นจริงๆและบางแห่งที่ลึกก็ลึกจริงๆเช่นน้ำในมหาสมุทรปฏิจจสมุปบาทเนี่ยอยู่ในน้ำประเภทที่สี่คือลึกจริงๆมองดูแล้วลึกแล้วก็ลึกจริงๆ ไม่ใช่มองดูลึกซึ้งเมื่อศึกษาแล้วมันก็ง่ายตื้นไม่ใช่อย่างนั้นลึกจริงๆศึกษาก็ลึกแต่พระอานนท์นี้ก็มีความเข้าใจปฏิจจสมุปบาทชัดเจน และปัจจัยที่จะทำให้เกิดความเข้าใจปฏิจจสมุปบาทชัดเจนนั้นเนี่ย มันมีอยู่สี่ปัจจัยด้วยกัน ถ้าเราอยากจะเป็นผู้รู้ปฏิจจสมุปบาทโดยแจ่มแจ้งชัดเจน ก็จะต้องอบรม ปัจจัยทั้งสี่เนี่ยให้เกิดขึ้นแก่ตนปัจจัยที่หนึ่งเขาเรียกว่าอุปัฏฐกะอธิกาโรซึ่งพระอานนท์เนี่ยมีอยู่ได้แก่ว่าต้องเป็นผู้เคยสร้างทานคือเคยบริจาคทาน เคยรักษาศีลเคยเจริญภาวนาแล้วปรารถนาเป็นพุทธอุปถาก เช่นอย่างเราบริจาคทานรักษาศีลเจริญภาวนาในชาตินี้หรือชาติไหนๆก็ตามแล้วเราก็ตั้งปณิธาน คืออธิษฐานจิต เป็นอธิษฐานบารมีให้แน่วแน่ว่าด้วยกุศลที่เราทำนี้ เราจะเกิดชาติใดพบพระพุทธเจ้า ขอให้เราได้เกิดเป็นพุทธอุปทาน พุทธอุปถากนั้นคือขอได้รับใช้พระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด เหมือนกับพระอานนท์รับใช้พระพุทธเจ้าอย่างนั้นเรียกว่าพุทธอุปถาก ขอให้เกิดเป็นคนรับใช้พระพุทธเจ้าต้องอธิษฐานจิตข้อนี้เป็นข้อหนึ่ง ข้อที่สองอันเตวาสิโก เป็นผู้ใกล้ชิดกับพระบรมศาสดา อย่างพระอานนท์เนี่ยใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้าถ้าเราเกิดชาติใดภพใด เราพบ พระพุทธเจ้าพระองค์ใดก็ตาม ขอให้เราได้อยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้านี่เป็นปัจจัยข้อที่สอง ปัจจัยข้อที่สามโสตาปันโนคือได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันและปัจจัยที่สี่พระหุ สุต สุตะทโรเป็นผู้มีพหูสูตรมากที่สุดพหูสูตรเนี่ยคือผู้ที่มีการกลับกลับฟังเป็นผู้คงแก่เรียนปัจจุบันนี้คือค้นคว้าหาอ่านสดับตรับฟังมากผู้นั้นเป็นพหูสูตรคือรู้เรื่องราวมากกว้างขวางกว่าบุคคลธรรมดาทั่วไปเพราะตนได้เป็นผู้ค้นคว้า ได้เป็นผู้สดับตรับฟังมามาก ก็ย่อมจะได้ประโยชน์ได้เปรียบกว่าบุคคลที่ขาดการค้นคว้าศึกษาหรือสดับตรับฟังถ้าเราทำปัจจัยทั้งสี่ปัจจัยนี้ให้เกิดขึ้นในตนแล้วความรู้ปฏิจจสมุปบาทนั้นก็จะรู้ได้ไม่ยากและก็จะเกิดเป็นความรู้ที่ลึกซึ้งเข้าใจปฏิจจสมุปบาทนี้อย่างถูกต้อง อันนี้เป็นเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้รู้ ซึ่งพระอานนท์ท่านมีครบทั้งสี่ประการนี้ถึงอย่างนั้นพระพุทธเจ้าท่านยังเตือนอานนท์ในบาลีนี้ท่านแสดงไว้ว่ามาเหวังอานันทะมาเหวัง อานันทะคัมภีโรจายังอานันทะปฏิจจสมุปปาโท คัมภีราวภาโสจะ ซึ่งแปลว่าดูก่อนอานนท์ อย่าพูดอย่างนี้อย่าพูดอย่างนี้อานนท์ ปฏิจจสมุปบาทคำนี้มีสภาพลึกซึ้งยิ่งนัก และอาการที่เป็นไปก็แสดงให้เห็นว่าลึกซึ้ง นี่ท่านเตือนพระอานนท์ ว่าลึกซึ้งยิ่งนักสภาพที่เป็นไปก็ลึก